สบายดีพี่น้องพบกับซ่องน้องอาเนยคือเก่าเด้อจ้า อันนี้ก็แม่น้องอาเนยสิมาขุดมันกับน้องแก้มบุ๋มจ้ามาเบิ่งน้ำกันว่าเขาสิได้ลายได้หน่อยเนาะกับหลานสาว มากันสองคนบางลูกแม่แค่จะขุดต่อนะบุ๋ม น้องแก้มบุ๋มเป็นมือกล้องนะปะลุง น้องแก้วถอดกูปะลุง ให้ปะลุงเบิ่งดูว่าแม่แก้วขุดมัน
ไปชิมเป็นกันนะป้าลุง
โอ้ยเขียวบายน้ำลูก
มันยังบกขึ้นหากนะป้าลุง หากมันยังบกขึ้นมา
<laughs> หาก พี่น้อง น้องแกบุ้มมาหากมันยังบ่ขึ้นมาว่าซั่นหัวมันหัวมันลูกหลาบ่แม่นหากลูก แม่กำลังขุดอยู่ เลิกแล้วปะลุงเอ้ยอันมันอันนี้น่ะเลิกเด้ คืออันนั้น มันอันนี้น่ะเลิกอันขุดไปขุดมากับผู้ใดพันสูดกับผู้แหละถ่วมหัวน้องแกบุ้มพุ่นแหละ มันอันเนี้ย ขุดในใกล้ๆหน้าเขาเองนี่แหละ
น้ำพายของเฮาคันพายนะป้าลุง
อย่าแกงกล้องไว้เด้อลูกเด้อปลาลูกลายตา เวลาลาสีมุนไปทางอื่นนะ จำซะก่อนเด้อลูกเด้อ นี่ปลาลุงลายตาเด้อลูก
โดย โดย
โอ้ยดินเหนียวลูกเอ้ย แม่ขุดบ่เทิงดอกอันนี้สิฮักเอาลูกแหละนี่
หากเอาบริขาดแข็งนะป้าลุง
อ้าหัวปักใหญ่เลยปะลุง
ว่าเป็นไงเอาขึ้นมาเด้อให้ขึ้นได้ได้เด้อมันมานเด้อ
เลย ขุดมาต้มหวานกินกับแสบได้ อ้าถูกดินสมันเหนียวเถอะ
เด้อเถอะป้าลุงขี้ ขี้ดินดาบป้าลุง
ดินดากลูก ดินดากเหนียวนี่
โดย
เนี่ยปะลุง แม่น้องก็เลยฮักเอาซ้ำบ่สุดซ้ำ
ลุง หักเอาป้าลุง
เพราะมันจะยาวๆแบบนี้ปะลุง
อืมหักเอา
มาต้มหวานกินนะลูก
นี่เสร็จแล้ว
หยุดก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวให้ปะลุง พี่น้องเขาก็ขุด มันนั่น ได้แล้วนี่แม่น้องก็เลยจะขุดต่ออีกหนึ่งพี่น้อง ร้องเพลงให้ปลาลุงพังนะลูก
อืม เรื่องว่าได้ปลาลูกอายกอง
น้องกำบุ้มร้องเพลงให้ปลาลุงพังแน่ หัวเก่ามันอยู่บ้างมั้ง พุดมันน้ำห่วยน้ำป่าพี่น้อง มันน้องอันเนยกะ อันเมื่อยแห้งเนาะกะ สิร้องเพลงให้ปลาลุงพังน้ำ หัวใจน้องนี้เกือบว่ามันหยุดเต้น เมื่อเลือดมองเห็น เขานั้นเอาซองมาเซิน อ่านเบิ่งข้างใน หัวใจน้องเกือบหยุดเดิน <laughs> จนว่าได้ยินเสียงคนเอ่ย ว่าตั้งใจเด้อนาง มือวานยิ้มได้แต่มือต่อไป ย่านน้ำตาออก จนมีคนเขาแลนมาบอก หอดยามเขาตอนหับเคย เคยมาหอดแล้วเสียงแซวแซวความห่าวความตื่น แต่เฮานั้นทนขมขื่น มายืนลีอยู่ข้างเสาไฟ เสียงดังวอนวอนเจ้าสีอักษรเปิดเพลงขึ้นแล้ว เพลงเจ้าบ่าวให้มาแซวแซว นอนแม่เท่าแก้วช่วยเปิดประตู เจ้าบ่าวเจ้าสาว นี่พี่น้องมันเอาอันนึงกับคุด คุดมันนี่นะเครือปักใหญ่นี่พี่น้องนี่นี่ คุดได้เลิกเติบแล้วนี่นะ ได้เหงามันทั้งหลุมพอ มันเอาเนยก็ยังบริยาเนาะคุดไปตลอดจน อยากได้แล้วพี่น้องเอ้ยมันเอาเนยอยากกิน หวานมันก็เลยมาคุด หัวใหญ่เติบในเครือปักใหญ่มาน้องเอาเนยสิคุดเอาให้ได้แล้วนี่ โอ้ยสิแทกค่ะปลาลูกบางก่อน อ้าปลาลูกมาน้องเอาเนยคุดได้เลิกเติบตัวนี้ลงมาพี่ ยังบ่ถึงมันปลาลุง เพื่อจะได้หัวหนึ่งเฮ้อ ยุงก็กินหน้าผากมันเนาะเนยแดงหมดแล้ว เออมันเปลี่ยนหัวแก้มบุ๋มเลย เปลี่ยนหัวปะลุงเอ้ย มันอันนี้เปลี่ยนหัวว่ะ โอ้ย สุดแล้วตัวนี้ มีลายเหงาเนาะ นี่ นอนในใด ยังมีอยู่ยังบ่หมดจ้ายังไม่หมดเลย
ตายแล้ว
ยังลูก เออมินเน่าเออมินเน่าอ่ะสัน มินมันเน่าพี่น้อง อืม แก้มบุ๋ม เน่า พี่น้องเน่า โอ้ยเสียดายดิ อืม ตัวนี้ก็เน่า หน่อยหนึ่งเน่าคือเน่าแบบนี้วะ มีแนวอีหยังกัดอันนี้เนาะ อัน เออ เบิดแล้ว สิปะลุงแม่น้องเนยก็ได้หลายเติบมัน สิมาต้มหวานเนาะมาเบิ่งน้ำกันว่าวิธีต้มหวานของแม่เนยสิเป็นแบบใด สิแซ่บเวอร์บ่พี่น้อง หิวน้ำแห้งกินน้ำก่อน เขาก็ถือน้ำมากินพร้อม อืมเดี๋ยวลายเติบเมื่อบ่ลูกหรือไง
มาแล้ว
เมื่อกับเมื่อปะ มันหัวหน่อยหน่อยนะลูก คิดก็ได้ลูก
โดย
พี่น้องเฮากับสิเมื่อเฮาสิมาล้างมันเนาะ ล้างมันในห้วยบรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง น้ำห้วยยังไหลเลยลิดอยู่ เป็นห้วยน้อยนี่เป็นห้องเนาะ มันเฮากับได้หลายเติบ ราชาอาบน้ำบ่ลูกอาบบ่ อาบน้ำหัวเย็นเย็น
อาบก็อาบ ย่านแต่แขกิน
ว้าย มีแขกหรอกลูก
เอาอยาก
หากินน้ำเสียงตู แม่น้องหู เป็นคนทับศีล
ขึ้นแล้วป้าลุง
อาชีพเต้นกินลำกิน แม่นกพินคงบ่เห็นดี เพิ่นบ่เมตตาคนเฮ็ดนาใส่วงดนตรี หากเฮา ลงทันที หอบใจนี้บ่กล้าเผชิญ แม่น้องนั้นเพิ่นฮู้ ว่าอายสู่ หาเงินหลายทาง กลางเว้นเฮ็ดงานแน่นอัง ผัดกลางคืนห้องหำหาเงิน เพิ่นบ่ เมตตา โอ้ยปะลุงเอ้ย แม่น้องอันนั้นก็ลองถือๆพิษๆก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุงเด้อ <laughs> ลองเล่นลองหัวปันให้แล้ว ลองตาม เพลงบ้าไปน้องกันเนยแหละปะลุง <laughs> บัดลองเธอบัดลองพิษเสือนะสะ ล่างมันเย็นสบาย น้ำเย็นเย็น มันมันมันเปลี่ยนหัวละปะลุงเอ้ย แบบว่าย่ำเกี่ยวข้าวแล้วมันสิเปลี่ยนหัวเนาะ สิเปลี่ยนแบบหัวเก่าสิเป็นหัวใหม่แบบกำลังเปลี่ยนหัวก็มีเห็นเด้แบบหัวขาวๆนี่ อยู่ใกล้พ่อปะลูก มันเปลี่ยนหัว เอาล่างดินที่ดอนให้ออกเบิดโหลดเมื่อฮะกะ ลอกนะจังล่างใหม่ให้มันจัง สะอาดที่ตมบ่มีนี่น้ำล้างน้ำไหลนี่สะอาดน้ำ ธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนาหาอยู่หากินน้ำหวยน้ำป่านี่แล้ว หยุดหยุด พี่น้องคลิปนี้ก็แม่น้องอเนยก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อวิดีโอหน้าคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดี